สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นสคริปต์นะครับ เป็นสคริปต์ เว็บไซต์นะครับสำหรับเอาไปแปะบนเว็บที่เป็น บ้านเช่า ขายบ้าน ขายบ้านโครงการนะครับ หรือว่าโครงการบ้านนะครับต่างๆนะครับ ก็จะเป็นสคริปต์สำหรับคำนวณนะครับ ก็ โดยการเอาสูตรคำนวณเงินกู้นะครับ บน Excel นะครับ ที่เราใช้กันนะมาใส่เป็นสคริปต์เพื่อไปใช้บนเว็บนะครับ สมมติว่าเรากรอกรายได้ครับ เช่น หนึ่ง สองหมื่นห้าพันบาทต่อเดือนนะครับ มันจะขึ้นเลยว่าเงินผ่อนเนี่ยเราควรผ่อนเท่าไหร่นะครับ สมมติว่าเราใส่เงินกู้ไปว่าเรากู้ ยี่สิบ ปี ในดอกเบี้ย หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ คำนวณมาเราจะกู้ได้เงินได้หนึ่งล้าน นะครับ แต่ถ้า เราเปลี่ยนนะครับ เป็นรายได้ สามหมื่นห้าพัน เห็นไหมครับ มันก็จะเปลี่ยนใหม่ สมมติว่าเงินผ่อนเราเปลี่ยนใหม่ครับ ผ่อนเดือนละ สองหมื่น เลย จากเงินเดือน สามหมื่นห้าพัน เงินกู้กับเงินรายได้ก็ต้องเพิ่มขึ้น ตามระยะดอกเบี้ยตามสูตรนะครับ ต่อมามา นี้คำนวณวงเงินกู้นะครับ ต่อมาคำนวณเงินการชำระนะครับ ต่อมาเงินกู้สมมติว่าเรากู้ทั้งหมด สองล้านห้า นะครับ ดอกเบี้ย ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี กู้ ยี่สิบ ปีนะครับ ก็จะขึ้นมาเลยครับว่า เท่าไหร่ นะครับ เท่าไหร่ นี่ก็คือ สูตรคำนวณนะครับสำหรับเอาไปใช้บนเว็บไซต์นะครับ ขายบ้านนะครับ ต่างๆนะครับ ก็สามารถเอาสูตรนี้ไปแปะใช้งานได้ครับ ถ้าสนใจในการเขียนโปรแกรม เขียนสคริปต์ เขียนอะไรสักอย่างนะครับ เพื่อไปใช้งานนะครับ ก็สนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับ ที่ ที่อยู่ไลน์ตามข้างล่างคลิปนะครับ